สวัสดีค่ะ เคยเจอกันไหมคะ สถานการณ์แบบว่าซื้อรถมาผ่อนอยู่ดีๆเอ่ออาจจะด้วยเหตุผลบางอย่าง ภาระเริ่มหนัก ผ่อนต่อไม่ไหวแล้ว หรือบางทีก็แค่อยากเปลี่ยนคันใหม่นะคะ เลยคิดว่าจะขายดาวน์ให้คนอื่นมารับช่วงผ่อนต่อ
ครับ เป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันดูเหมือนเป็นทางออกง่าย ๆนะคะ แต่เอิ่มจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วคนขายอย่างเราๆเนี่ยจะหลุดจากภาระผูกพันกับบริษัทไฟแนนซ์จริง ๆ หรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ว่าความเสี่ยงมันคืออะไร แล้วทางออกที่ปลอดภัยจริงๆน่ะมีไหม
ประเด็นนี้ต้องทำความเข้าใจให้เคลียร์จริง ๆ ครับ เพราะมีความเข้าใจผิดกันเยอะมาก
ค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องย้อนกลับไปที่เอ่อพื้นฐานสำคัญที่สุดเลย คือเรื่องของสัญญาเช่าซื้อรถยนต์นี่แหละครับ ตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ย สัญญานี้มันเป็นการรวมกันของสองสัญญา คือมีทั้งส่วนที่เป็นสัญญาเช่า กับส่วนที่เป็นสัญญาจะซื้อจะขาย
อ๋อ เช่าบวกกับจะซื้อ
ใช่ครับ คือในช่วงที่เรายังผ่อนค่างวดไม่ครบทุกงวดเนี่ย สถานะของเราก็เหมือนเป็นผู้เช่ารถจากบริษัทไฟแนนซ์ พอเราผ่อนงวดสุดท้ายครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว สัญญาซื้อขายมันถึงจะสมบูรณ์ กรรมสิทธิ์ถึงจะโอนมาเป็นของเราจริง ๆ ครับ
แปลว่าตราบใดที่ยังจ่ายไม่ครบงวดสุดท้าย รถคันนั้นก็ยังไม่ใช่ของเราเต็มตัว แต่ยังเป็นของบริษัทไฟแนนซ์อยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือ keyword สำคัญที่สุดเลย กรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยยังอยู่ที่บริษัทไฟแนนซ์ครับ จนกว่าเราจะจ่ายเงินครบทุกบาททุกสตางค์ตามสัญญา ส่วนตัวเราที่เป็นผู้เช่าซื้อ ก็มีสิทธิ์ครอบครองใช้งานรถในฐานะผู้เช่านั่นเองครับ
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้เอ่อในสัญญาเช่าซื้อที่เราเซ็นกันตอนออกรถนะคะ มันมักจะมีข้อห้ามหรือเงื่อนไขอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเอารถไปให้คนอื่นผ่อนต่อหรือว่าขายดาวน์บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ โดยทั่วไปเลย สัญญาเช่าซื้อมาตรฐานที่ Finance เขาร่างขึ้นมาเนี่ย จะระบุเงื่อนไขไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า ห้ามผู้เช่าซื้อนำรถยนต์ที่ยังผ่อนไม่หมด ไปให้เช่าช่วง หรือจำหน่ายจ่ายโอนให้กับบุคคลอื่น
ห้ามโอน ห้ามขายต่อ
ครับ โดยที่ไม่ได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากทาง Finance ก่อน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกำหนดให้ผู้เช่าซื้อต้องเป็นผู้ครอบครองใช้รถยนต์ด้วยตนเองด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่าถ้าเราแอบแอบเอาไปขายดาวน์ให้คนอื่นผ่อนต่อ โดยไม่ได้บอกไฟแนนซ์หรือถึงบอกแต่ไฟแนนซ์ไม่อนุญาตเนี่ย การซื้อขายนั้นมันเหมือนเอ่อไม่มีผลในทางกฎหมายกับไฟแนนซ์เลยล่ะคะ
ไม่ถึงกับเป็นโมฆะนะครับ แต่ใช้คำว่าไม่มีผลผูกพันกับบริษัทไฟแนนซ์จะตรงกว่า
ไม่มีผลผูกพัน
ครับ คือในทางกฎหมายเนี่ย การตกลงซื้อขายดาวกันเองระหว่างเรา ผู้เช่าซื้อเดิม กับคนซื้อคนใหม่ มันเป็นแค่ข้อตกลงระหว่างคนสองคนเท่านั้น Finance ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถ เขาไม่จำเป็นต้องรับรู้หรือยอมรับข้อตกลงนั้นเลยครับ เขายังคงยึดถือสัญญาเดิมที่ทำไว้กับผู้เช่าซื้อคนแรกเป็นหลักอยู่ดี
อ๋อ ตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยง งั้นช่วยขยายความหน่อยค่ะว่า คนที่ขายดาวไปหรือผู้เช่าซื้อเดิมเนี่ยจะต้องเจอกับความเสี่ยงอะไรบ้างคะ
ความเสี่ยงที่มีหลายระดับเลยครับ ที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะ แล้วก็เป็นปัญหาคลาสสิกมากๆ คือพอเราขายดาวน์ให้คนใหม่ไปแล้วเนี่ย คนซื้อต่อเกิดไม่ยอมผ่อนค่างวดตามที่ตกลงกันไว้
อ้าว แย่เลย
ครับ อาจจะผ่อนไปได้งวด สอง งวด แล้วก็หายเงียบไปเลย แบบนี้เนี่ยไฟแนนซ์เขาไม่สนใจหรอกครับว่าเราขายรถให้ใครไปแล้ว เขาก็จะตามทวงหนี้แล้วก็ฟ้องร้องเอากับผู้เช่าซื้อเดิมนี่แหละครับ เพราะเราคือคู่สัญญาโดยตรงกับเขาแต่แรก
ตายละ กลายเป็นว่าเราขายรถให้คนอื่นใช้ไปแล้ว แต่หนี้ยังอยู่กับเราเต็มๆเลย
ใช่เลยครับ และมันอาจจะแย่กว่านั้นอีกนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าผู้ซื้อดาวน์เองรถไปแล้ว เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง รถพังยับ หรือรถถูกขโมยไป
ค่ะ
หรือที่หนักกว่านั้นคือ คนซื้อดาวเจตนาไม่ดี เอารถไปขายต่อแบบผิดกฎหมาย เช่นขายแยกชิ้นส่วน หรือแบบลักลอบขายข้ามแดนไปประเทศเพื่อนบ้านเลย
โห มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
มีครับ ในกรณีแบบนี้ ผู้เช่าซื้อเดิมอย่างเราเนี่ย อาจจะถูกไฟแนนซ์ฟ้องในข้อหาทางอาญา คือร่วมกันยักยอกทรัพย์ได้เลยนะครับ เพราะถือว่าเราร่วมกันทำให้ทรัพย์สินของไฟแนนซ์เขาเสียหายหรือว่าสูญหายไป
โห อันนี้หนักเลยนะคะ จากแค่ปัญหาหนี้สิน กลายเป็นอาจจะติดคุกติดตารางได้เลย แล้วพอจะมีทางพิสูจน์ตัวเองให้พ้นข้อหายักยอกทรัพย์นี้ได้บ้างไหมคะ
ก็พอมีทางอยู่บ้างครับ ถ้าผู้เช่าซื้อเดิมสามารถแสดงหลักฐานให้ศาลท่านเชื่อได้ว่า ตัวเองไม่ได้มีเจตนาทุจริต หรือร่วมมือในการยักยอกทรัพย์นั้นเลย เช่นมีการทำสัญญาซื้อขายดาวกันไว้ชัดเจน มีหลักฐานการส่งมอบรถให้เขาไป
อืม
และที่สำคัญคือ พอเรารู้ว่าผู้ซื้อดาวผิดสัญญา เช่นไม่ยอมผ่อนต่อ หรือเอารถไปใช้ผิดประเภทเนี่ย เราต้องรีบดำเนินการทวงถาม หรือแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ซื้อดาวคนนั้นทันที
คือต้องแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ
ใช่ครับ ถ้าพิสูจน์เจตนาบริสุทธิ์ตรงนี้ได้ ก็อาจจะหลุดพ้นจากความผิดทางอาญาฐานร่วมกันยักยอกทรัพย์ได้ครับ แต่
แต่
แต่ต้องขีดเส้นใต้หนาๆสองเส้นไว้เลยนะครับว่า ถึงแม้จะรอดคดีอาญาไปได้ แต่ความรับผิดชอบทางแพ่งต่อบริษัทไฟแนนซ์ในเรื่องค่างวดที่ค้างชำระ หรือค่าเสียหายอื่นๆ ตามสัญญาเช่าซื้อเดิมเนี่ยยังคงอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วการขายดาวแบบไม่ผ่านไฟแนนซ์นี่เสี่ยงรอบด้านจริง ๆ ค่ะสำหรับคนขายเดิม แต่ก็มีคำถามคาใจนิดหน่อยค่ะว่า ถึงแม้สัญญาเช่าซื้อส่วนใหญ่จะห้ามเอารถไปขายต่อก็จริง แต่การที่เราขายสิทธิ์ ในการที่จะได้เป็นเจ้าของรถเมื่อผ่อนครบ หรือที่เรียกกันติดปากว่าขายดาวเนี่ย ในทางกฎหมายจริง ๆ แล้วมันถือว่าทำได้ไหมคะ ผิดไหม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันบ่อยเหมือนกัน จริง ๆ แล้วเรื่องนี้มีแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาวางหลักไว้อยู่นะครับศาลท่านเคยให้แนวทางไว้ประมาณว่า สิทธิการเช่าซื้อเนี่ยถือเป็นสิทธิอย่างหนึ่งตามกฎหมาย ที่ผู้เช่าซื้อมีอยู่ และสิทธินี้สามารถโอนหรือขายต่อให้คนอื่นได้
อ้าว
พูดง่ายๆก็คือ การขายสิทธิ์ในการที่จะได้ผ่อนต่อเพื่อให้ได้รถมาเป็นของตัวเองเมื่อผ่อนจบ หรือการขายดาวน์เนี่ยสามารถทำได้ครับ ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ และการกระทำของผู้ขายดาวน์ผู้เช่าซื้อเดิม ไม่ได้ถือเป็นความผิดอาญาฐานยักยอกทรัพย์โดยตัวมันเองนะครับ
อ้าว งั้นก็แปลว่าจริง ๆ แล้วขายดาวได้สิคะ ไม่ได้ผิดกฎหมายนี่นา
ใช่ครับ การขายสิทธิ์นั้นทำได้ และผู้ขายก็ไม่ผิดอาญาฐานยักยอก เพียงเพราะแค่ขายสิทธิ์นั้นไป แต่นี่คือจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
การที่ศาลบอกว่าขายสิทธิ์ได้นั้น เป็นการมองในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขายดาวกับผู้ซื้อดาวเท่านั้นเองครับ ข้อตกลงนี้ไม่มีผลไปเปลี่ยนแปลง หรือไปผูกพันสัญญาเดิมที่ผู้ขายดาวทำไว้กับบริษัทไฟแนนซ์แต่อย่างใดเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ไฟแนนซ์เขายังคงมีสิทธิ์เต็มที่ตามสัญญาเช่าซื้อฉบับเดิม และเขาไม่จำเป็นต้องยอมรับการโอนสิทธิ์ที่เราตกลงกันเองนี้เลยครับ
กระจ่างเลยค่ะ คือถึงเราจะขายสิทธิ์ให้คนอื่นผ่อนต่อได้ก็จริง แต่ภาระผูกพันเดิมกับ Finance มันยังอยู่ที่เราเหมือนเดิมเป๊ะๆ ถ้าคนซื้อต่อเขาเบี้ยวขึ้นมาเราก็ซวยอยู่ดี
ถูกต้องครับ
งั้นถ้าอยากจะตัดปัญหาจริง ๆ ไม่อยากต้องมารับผิดชอบอะไรอีกต่อไปแล้วเนี่ย ทางออกไหนคือทางที่ปลอดภัยที่สุดจริง ๆ คะ
ทางออกเดียวเลยครับ ที่ปลอดภัยที่สุด และทำให้ผู้เช่าซื้อเดิมรวมถึงผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ ถ้ามีหลุดพ้นจากภาระและความรับผิดชอบตามสัญญาเช่าซื้อได้อย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือการไปทำเรื่องเปลี่ยนตัวคู่สัญญาในสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์โดยตรงครับ
เปลี่ยนตัวคู่สัญญา มันคืออะไรแล้วต้องทำยังไงคะ
ก็คือ การที่เราในฐานะผู้เช่าซื้อเดิมนี่แหละครับ พาคนที่จะมาซื้อดาวน์ต่อจากเรา ไปติดต่อที่บริษัทไฟแนนซ์เลย เพื่อแจ้งความประสงค์ว่า ขอเปลี่ยนชื่อผู้เช่าซื้อในสัญญา จากชื่อเราเป็นชื่อของผู้ซื้อดาวน์คนใหม่ไปเลย
อ๋อ ให้ Finance รับรู้และเปลี่ยนให้เลย
ใช่ครับ ซึ่งกระบวนการนี้ Finance เขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาอยู่แล้วครับ เช่น อาจจะขอให้ชำระค่างวดล่วงหน้าบางส่วนก่อน อย่างที่ข้อมูลเรามีก็อาจจะราวๆห้างวดเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลย Finance ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ซื้อดาวน์คนใหม่ด้วย ทั้งเรื่องประวัติเครดิตบูโร ความสามารถในการผ่อนชำระ คือเหมือนตอนที่เรายื่นขอสินเชื่อครั้งแรกนั่นแหละครับ เขาต้องมั่นใจว่าคนใหม่จะผ่อนต่อไหว
แล้วถ้าเกิด Finance ตรวจสอบแล้วอนุมัติล่ะคะ จะเป็นยังไงต่อ
ถ้า Finance พิจารณาคุณสมบัติของผู้ซื้อคนใหม่แล้ว เห็นว่าผ่านเกณฑ์ และอนุมัติให้การเปลี่ยนตัวคู่สัญญาได้สำเร็จนะครับ เมื่อเราดำเนินการตามขั้นตอนของ Finance เรียบร้อย มีการเซ็นเอกสารสัญญากันใหม่แล้วเนี่ย ผู้เช่าซื้อเดิมอย่างเรา และผู้ค้ำประกันถ้ามี ก็จะหลุดพ้นจากภาระผูกพันทั้งหมดตามสัญญาเช่าซื้อฉบับเดิมทันทีเลยครับ
โอ้โห
ความรับผิดชอบทั้งหมดจะถูกโอนไปยังผู้เช่าซื้อคนใหม่อย่างสมบูรณ์ ถือว่าจบกระบวนการอย่างถูกต้องและปลอดภัยที่สุดครับ สบายใจได้เลย
ฟังดูเป็นวิธีที่ดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ ตัดปัญหาทุกอย่างได้หมดจดเลย แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า มันก็คงมีกรณีที่การขอเปลี่ยนสัญญาที่ Finance เนี่ยมันทำไม่ได้หรือว่าไม่ผ่านการอนุมัติใช่ไหมคะ
เป็นไปได้สูงครับ
เช่น คนซื้อใหม่เครดิตอาจจะไม่ดีพอหรือติดเงื่อนไขอะไรบางอย่างของ Finance ทีนี้ถ้าทางเลือกนั้นมันปิดตายไปแล้ว เรายังยืนยันว่าเออจะขายดาวกันเองอยู่ดี จะมีวิธีไหนพอจะช่วยลดความเสี่ยง หรือทำให้มันรัดกุมขึ้นมาได้บ้างไหมคะ ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามที
ครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนั้นจริง ๆ ที่เปลี่ยนสัญญาที่ Finance ไม่ได้ แต่ยังตัดสินใจจะเดินหน้าขายดาวกันเองเนี่ย สิ่งที่พอจะทำได้เพื่อบรรเทาความเสี่ยงนะครับ ย้ำว่าแค่บรรเทา ไม่ใช่ขจัดความเสี่ยงทั้งหมด
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ก็คือการทำสัญญาซื้อขายรถต่องวด หรือบางทีก็เรียกว่าสัญญาซื้อขายดาวนี่แหละครับทำกันระหว่างเราผู้ขายดาว กับคนที่จะมาซื้อต่อ ให้มีเนื้อหาที่ละเอียดและรัดกุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
สัญญาที่ว่านี้ควรจะต้องมีเนื้อหาครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะ ถึงจะเรียกว่ารัดกุมพอที่จะช่วยเราได้บ้างในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมา
สัญญาระหว่างเรากับผู้ซื้อดาวเนี่ย ควรจะต้องระบุรายละเอียดสำคัญสำคัญให้ครบถ้วนเลยครับ เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันข้อตกลง แล้วก็ใช้ในการดำเนินการทางกฎหมาย ถ้าหากอีกฝ่ายผิดสัญญาในอนาคต โดยหลักๆ เลยนะครับ ควรจะครอบคลุมประเด็นเหล่านี้ครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือข้อมูลพื้นฐานครับ ต้องระบุชื่อที่อยู่ของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อดาวให้ชัดเจน รายละเอียดรถยนต์ ยี่ห้อ รุ่น สี เลขตัวถัง เลขเครื่องทะเบียนให้ครบถ้วน แล้วก็จำนวนเงินดาวน์ที่ตกลงซื้อขายสิทธิ์กัน
อือฮึ
สอง คือภาระหนี้กับ Finance อันนี้สำคัญ ต้องระบุยอดหนี้คงค้างทั้งหมดกับ Finance จำนวนงวดที่เหลือ และค่างวดต่อเดือนณวันทำสัญญาให้ชัดเจนเลยครับ
ต้องเป๊ะๆเลย
ใช่ครับ สาม คือ ความรับผิดชอบในการผ่อน ต้องเขียนให้ชัดเจนที่สุดเลยว่า ผู้ซื้อดาวตกลงรับผิดชอบในการชำระค่างวดกับบริษัท Finance โดยตรงต่อไปจนครบถ้วน
อืม ค่ะ
สี่ คือ เงื่อนไขการใช้รถ ควรกำหนดข้อจำกัดการใช้รถไปเลย เช่น ให้ผู้ซื้อใช้ส่วนตัวเท่านั้น ห้ามนำไปให้เช่าช่วง ห้ามนำไปจำนำหรือขายต่อให้บุคคลอื่นอีกทอดหนึ่งโดยเด็ดขาด และห้ามนำไปใช้ในทางผิดกฎหมายด้วยครับ
กันไว้ก่อน
ครับผม ห้า คือ ความรับผิดชอบกรณีรถเสียหายหรือสูญหาย ระบุให้ชัดว่าหากรถเกิดเสียหายหรือสูญหาย ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม ผู้ซื้อดาวจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ
และ หก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุด กรณีผิดนัดชำระครับ ข้อนี้สำคัญมาก ต้องระบุเงื่อนไขให้เด็ดขาดไปเลยว่า หากผู้ซื้อดาวผิดนัดชำระค่างวดกับบริษัทไฟแนนซ์แม้เพียงงวดใดงวดหนึ่งก็ตาม ให้ถือว่าผู้ซื้อผิดสัญญาทันที
แค่งวดเดียวก็ผิดสัญญาเลย
ใช่ครับ และผู้ซื้อตกลงยินยอมส่งมอบรถยนต์คืนให้แก่ผู้ขายดาวคือเรา โดยทันที และยินยอมให้ผู้ขายดาวริบเงินดาวและค่างวดที่เคยชำระมาแล้วทั้งหมดได้ ข้อนี้คือเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้ติดตามรถคืนได้ครับ
โห อันนี้ต้องเขียนให้ชัดๆเลยนะคะ
ชัดเจนและเด็ดขาดครับ แล้วก็อาจจะมีข้อตกลงเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์เมื่อผ่อนจบ ว่าเมื่อผู้ซื้อดาวผ่อนครบแล้ว ผู้ขายดาวจะให้ความร่วมมือในการโอนกรรมสิทธิ์รถให้ แล้วก็สุดท้าย อย่าลืมเอกสารแนบครับ สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านของทั้งสองฝ่าย พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย
โห ละเอียดจริง ๆ ค่ะ ฟังดูเหมือนสัญญาฉบับนี้จะช่วยปกป้องเราได้มากเลยนะคะ ในกรณีที่คนซื้อดาวเขามีปัญหา แต่ดิฉันยังเข้าใจถูกใช่ไหมคะว่า ต่อให้เรามีสัญญาที่รัดกุมเทพขนาดไหนก็ตาม มันก็ยังเป็นแค่ข้อตกลงระหว่างเรากับคนซื้อดาวเท่านั้น ไม่สามารถเอาไปใช้ต่อสู้หรือไปยันกับบริษัทไฟแนนซ์ได้อยู่ดี
ถูกต้องแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นั่นคือข้อจำกัดสำคัญที่สุดที่ต้องตระหนักไว้เสมอ สัญญาซื้อขายดาวที่เราคุยกันเนี่ย ถึงจะร่างไว้อย่างดีแค่ไหน มันก็เป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่มีประโยชน์มากนะครับ ในการใช้ฟ้องร้อง บังคับคดี หรือติดตามรถคืนจากผู้ซื้อดาวที่ผิดสัญญา
อือหือ
แต่สัญญานี้ไม่มีอำนาจใด ๆ ที่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือลบล้างความรับผิดชอบ ที่เรามีต่อบริษัทไฟแนนซ์ตามสัญญาเช่าซื้อเดิมได้เลยครับ ถ้าผู้ซื้อดาวเขาเบี้ยวไม่จ่ายไฟแนนซ์ก็จะมาไล่เบี้ยเอากับเรา ซึ่งเป็นลูกหนี้คนเดิมอยู่ดีครับ สัญญานี้ช่วยจัดการความสัมพันธ์กับคนซื้อต่อ แต่ได้ไม่ได้ช่วยให้เราหลุดพ้นจากไฟแนนซ์ครับ
นั่นแหละค่ะดิฉันว่าเราได้ภาพที่ชัดเจนมากแล้วนะคะ สรุปง่ายๆก็คือการขายดาวน์รถที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ย ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องปกติที่เห็นคนทำกันทั่วไป แล้วก็ตามหลักกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามการขายสิทธิ์ต่อกันก็จริง แต่ความจริงแล้วมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงสำหรับคนขายเดิมมากๆ ถ้าไม่ได้ทำให้มันถูกต้องตามขั้นตอน
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่ได้ไปทำเรื่องเปลี่ยนสัญญาที่ไฟแนนซ์ให้เรียบร้อย
ค่ะ
ถ้าจะให้สรุปเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะขายดาว หรือกำลังเจอปัญหานี้อยู่ มี สาม ข้อหลักๆ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง. กรรมสิทธิ์เป็นของไฟแนนซ์ครับจำไว้เสมอว่า ตราบใดที่เรายังผ่อนไม่หมด รถคันนั้นยังเป็นของไฟแนนซ์เราเป็นแค่ผู้เช่าซื้อเท่านั้น
ค่ะ ข้อแรก
สอง. ขายสิทธิ์ได้แต่ไม่ผูกพันไฟแนนซ์ การตกลงขายดาวให้คนอื่นผ่อนต่อเนี่ยทำได้ตามกฎหมายระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายก็จริง แต่มันไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากสัญญาเดิมกับไฟแนนซ์เลยแม้แต่น้อย ไฟแนนซ์ยังฟ้องเราได้ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น
อือหือ ข้อสอง
และ สาม. เปลี่ยนสัญญาที่ไฟแนนซ์คือทางรอดเดียว วิธีที่ปลอดภัยที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์คือการไปทำเรื่องเปลี่ยนตัวคู่สัญญาที่ไฟแนนซ์ถ้าทำได้สำเร็จ เราถึงจะหลุดพ้นภาระทุกอย่างจริง ๆ ส่วนการทำสัญญาซื้อขายดาวกันเอง แม้จะรัดกุมแค่ไหน มันก็เป็นแค่เครื่องมือจัดการความเสี่ยงกับคนซื้อต่อเท่านั้น ไม่ได้ช่วยเรื่องความรับผิดชอบต่อ Finance เลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ ดังนั้นใครที่กำลังคิดจะขายรถที่ยังผ่อนไม่หมดอยู่ตอนนี้ คงต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยงให้ดีมากๆเลยนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คงต้องพยายามหาทางเจรจาทำเรื่องเปลี่ยนตัวคู่สัญญากับ Finance ให้ได้ แต่ถ้ามันสุดวิสัยจริง ๆ แล้วจำเป็นต้องขายดาวน์กันเอง การลงทุนลงแรงทำสัญญาให้ละเอียดและรัดกุมที่สุด ก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆ แม้ว่าจะต้องยอมรับว่ามันยังมีความเสี่ยงบางอย่างที่เราต้องแบกรับอยู่ก็ตาม
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ระหว่างสิทธิ์ตามสัญญาที่คนสองคนตกลงกันเอง กับสิทธิ์ในตัวทรัพย์สิน หรือกรรมสิทธิ์ที่มันมีบุคคลที่ สาม อย่าง Finance ก็มาเกี่ยวข้องด้วย ข้อตกลงส่วนตัวของเรา มันไม่สามารถไปกระทบสิทธิ์ตามกฎหมายที่ Finance เขามีอยู่ได้เลยครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับ และอาจจะขอฝากเป็นข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อในชีวิตจริง เวลาเราตัดสินใจเข้าทำสัญญาทางการเงิน ที่มีภาระผูกพันระยะยาว อย่างสัญญาเช่าซื้อรถนี่แหละครับ นอกจากจะดูแค่ว่า เอ๊ะ วันนี้เราผ่อนไหวไหม ค่างวดเท่านี้โอเคหรือเปล่า
ค่ะ
เราเคยเผื่อใจหรือวางแผนสำรองสำหรับทางออกไว้บ้างหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งสถานการณ์เราเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน หรือความจำเป็นในการใช้รถ ก่อนที่สัญญาจะจบลงเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไง
อืม น่าคิดนะคะ
บางทีการคิดเผื่อถึงสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเหล่านี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ อาจจะช่วยให้เราหาทางรับมือได้ดีกว่าตอนที่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับ น่าลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูครับ